อ่ะมาสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้โหช่วงนี้ผมบอกเลยเป็นปีที่ผมป่วยบ่อยมากนะครับเดือนหนึ่งนี่ป่วยไปแล้ว10 วันนะเล่นเกมอีก5ดูอนิเมะอีก5ลงอ่างอีก8นะหมดเดือนแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้ว ท่านผู้ชมอ่ะวันนี้นะครับ Golden Spin นะเข้ามาหลายวันแล้วเพิ่งมีโอกาสได้มาเล่นนะครับแน่นอนว่าต้องรีวิวกันสักเล็กน้อยนะครับ Golden Spin เนี่ยถ้าเล่นครบเท่าไหร่เนี่ย 4,000 โอ้โหคุ้มปะวะเลือกอัตโนมัติดูดิอันนี้ปีอะไรอ่ะ25 DP นี่มันปีแมนยูปะจำได้มันมีโหสุดเอมโบโมเนี่ยโหบวก5นี่80เลยบวก1ขายออกเป็น10 ล้านเลยเซเมนโยเอเซดีอาร์ลองดูครับลองดูขำๆนะสนุกสนุกไปการ์ดอื่นมันก็คงไม่ออกหรอกบวก8ตัวเทพๆนะตามนี้แหละ เหมาเลยลด 15% นะ โอเคไป step 2อันนี้ก็เลือกอัตโนมัติเหมือนกันเอาแบบนี้เลยเฮ้ยเงินไหมล่ะ5 ถึง 20เลยบวก1ไม่เอาเอาเงินดีกว่าเอโมโมขายได้10 ล้านอะเปิดได้5 ล้านแม่งคุ้มกว่าแล้วเอาบวก5ไว้เผื่อได้บวก5โอเคประมาณนี้ผมเหมาเลยนะ 4,000 นะครับ ทดสอบ ให้น้องๆหนูๆได้รับรู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าอุ้ยได้เงินอันนี้เงินจาก Golden Spin นะเนี่ย เท่าไหร่วะตอนแรกเรามีเท่าไหร่วะจำไม่ได้น่าจะมีประมาณ60ป่ะ ได้มาอีก45อุ้ยได้เงินโอเคนะเงินน่าจะพอๆกับกิจกรรมป่ะวะแต่กิจกรรมน่าจะแพงกว่าประมาณ 2-3 พันอ่ะผมว่าซัดแบบรวดเดียวเลยนะไอการ์ดลุ้น25เนี่ยนะเดี๋ยวบวก8ค่อยแยกอีกดีเฮ้ยบวก8หลายใบอยู่นะประมาณนี้ขอลุ้นก่อน จะได้เอ็มโบโมกับเขาหรือเปล่า จัดมาครับ มาเป็นไฟระเบิดบาซินว่ะ นิวคาสเซิลใครวะเนี่ยกลางรับ บูโน่กิมาไลนะครับเป็น CDM เว้ย3 ล้านเลยเหรอเฮ้ยได้นิวคาสเซิล2เลยอ่ะเอาปูนิวคาสเซิลนี่เทพอยู่แล้วนะปีนี้เฮ้ยมีคนซื้อนะเนี่ยแต่ว่าเราเก็บไปเล่นก่อนนะครับบวก8ต่อครับไม่รู้เด็กหงเป็นไงบ้างไม่ค่อยมีใครมาโม้มาเม้นเลยเด็กหงผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่ล้อเท่าไหร่ละถึงเขาจะล้อผมอยู่ตลอดนะครับถึงตาเราเงี้ยผมก็ไม่อยากล้อหรอกเพราะว่าล้อช่วงก่อนไปหมดแล้วสงสาร <laughs> ขอบคุณวิลล่ากับมาดริดที่ทำให้คนที่เรารักยังอยู่ต่อไป มี8ล้นแค่2นะที่เหลือลุ้น8ผมว่าไม่น่ามีอะไร Golden Spin อ่ะลองดูครับโดซื้อนอกโอ้โหโดฟรีครับโดเขาขายฟรีกันนานเลยครับ เนี่ยเฮ้ย ไม่มีซนในปีนี้ ปาร์กเหรอโอ้โหแพงสุดปาร์คแค่นั้นนะ โอ้โหจบแล้ว อย่างถูก Golden Spin ของเรานะฮะเฮ้ยมันมีแพ็คอันนี้ไหม11.11 ป่ะ ปกติมันต้องมีนะนี่ไงเฮ้ย ultimate เลยอะเฮ้ยสักทีโอ้ยมี2แพ็คเลยอะโอ้โห2แพ็คก็ 2,000 กว่าแล้วเนี่ยน้องเมื่อกี้พี่โดนไป4แล้วรวมอันนี้ไปอีก6เลยอะแม่งเอ้ยกดไลค์พี่นะสัก6ไลค์นะครับ พี่ขอ6ไลค์โอเคไหมเฮ้ยมันโอ้โหขายถึง3แพ็คแน่นอนว่าเกมเมอร์อย่างเรานะครับถ้าขาดลูกตาไปนี้มันจะเล่นเกมยังไงนะมันจะดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงได้เยี่ยงไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมาปกป้องลูกตากับแว่นออฟตัสซีโร่นะอันนี้ตัวเลนส์ amber นะครับจะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ถึง 73% เลยนะมากกว่าเลนส์กรองแสงปกติถึง 1.5 เท่าทำให้เราเล่นเกมได้แบบสบายลูกตาเล่นเกมได้นานขึ้นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับออฟตัสซีโร่รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเบาสบายมากๆนะครับสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจออฟตัสได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใช้โค้ดFIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลด100 บาทด้วยวาร์ปอยู่ด้านล่างเลย800ได้ส่วนลด 35% อันนี้ 40% เลยเหรอเฮ้ยเอาแพ็คนี้ดีกว่าไหมล่ะปีเดียวกันนะเนี่ย107บวก top price 400อันไหนดีกว่ากันวะลองอย่างละอันแล้วกันนะครับลองอย่างละอันนะผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีนะ อันที่1นะครับ800นะปกติแพ็คใหม่มาเนี่ยผมแบบจะมารีวิวอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าผมไม่สบายนะ อันนี้ผมก็ยังไม่หายดีนะครับ แต่ก็เริ่มแบบพูดรู้เรื่องบ้างนะครับยังพอมีเสียงอะไรเงี้ยน้ำมูกก็ลดน้อยลงมาพอสมควร ผู้ชมเอ้ย8ล้วนป่ะ107บวกอันนี้ไม่น่าแพงผมบอกเลย เผลอๆไม่ถึง10 ล้านด้วย เอาจริง800เนี่ยมันไม่ให้เราหรอก10 ล้าน แต่มันเป็นเนเธอร์แลนด์อุ้ย โอ้โหถ้าฟานไดร่ำรวยนะครับ แต่ไม่ใช่ไงล้านเดียวโอ้เด็กน้อยกำลังจะกดเมื่อกี้คือมือกำลังจะคลิกแล้วพอเห็นพี่คนนี้ปุ๊บถอนนิ้วออกเลยนะครับโอ้โหถ้าไม่มีพี่ เด็กน้อยก็โดนแล้วเนี่ยอันนี้นะอันนี้นะ อันนี้อาจจะดีอันนี้มัน400ไพ่ไง top 400อ่ะถึงมันจะดูเยอะนะแต่นักเตะในเกมแม่งเยอะแบบสุดๆอ่ะเฮ้ย10 ถึง 25เหรอ มาดิ โอ้ได้10อ่ะ10 ถึง 25ได้10ไอ้นี้รวยเหรออ่ะลองดูนะครับคือเหมือนใบเมื่อกี้นะแต่อันนี้108บวกนะครับ400 top price นะฮะ เด็กน้อยในช่องแชทบอกใบนี้ร่ำรวยว่ะ โอ้โหจะจริงหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยคุณลิดเหรอไม่ใช่ป่ะ ไรกาเหรอ เฮ้ย ก็โอเคนะมีสุ่มเงิน10 ถึง 25มีตั๋วส่วนลดเฮ้ยไม่แย่นะผมว่าไม่แย่นะเฮ้ยผมว่าโอเคแต่ตัวนี้มีแล้วไงกูปล่อยเลยส่งต่อสิ่งดีๆถ้าขายออก40เนี่ยก็สดชื่นเลย รออีกสัก2 เม่งเอ้ยมึงก็ไม่เกรงใจเงินในกระเป๋าพี่เป็นหมื่นแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย มันได้อยู่นะมันได้อยู่ ก็เหมาไปนะครับ ขอสัก10ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน โค้ดมาอุ้ยเหมือนจะดีอยู่โค้ดอันนี้2อันนะครับ จัดไป อย่าบอกว่า10คู่โอ้โหมี10กับ11ว่ะ และใบนี้มา เมื่อกี้กดแค่ใบเดียวยังเสี่ยวขนาดนั้นนะครับถ้ากดคู่แบบนี้ น้อง อานายปะวะ
No. No.
อานายบัลลงดอร์อ่ะ อุ้ยเฮ้ยฮีโร่เฮ้ยอาซาโอ้โหไม่ใช่เฮียเฟไลนี่ โอ้โหนึกว่าอาซา40อีกตัวอะไร บุฟฟอนโอ้โหบุฟฟอนวันเดอร์บอยว่ะ130โอ้แม่งเอ้ยเมื่อกี้ใจแม่งสั่นเฮียสั่นจริงโอ้โหถ้าอาซาแม่งโคตรรวยอะรวยสัตว์ไอ้เอ้ยเฟเลนี่ป่ะถ้าขายออกสูงก็47อะโดนหักภาษีก็เหลือประมาณเท่าไหร่30 บายโอ้ 1,200 ไป104บวกแล้วว่ะจบแล้วดิ
11.11 600 ครับ
อ๋ออันนี้เหรอ อ่ะลองอันนึงก่อนนะครับ ผมหรือเปล่าไม่รู้ ผมว่าเจ๊งพี่ก็ว่าเจ๊งว่ะล้านเดียวอ่ะเชื่อไหม 600นะครับ บวก8มันต้องเปิดทีละเยอะป่ะ ฝรั่งเศสของหลัง แต่ปีวันเดอร์บอยนะ ล้านเดียว เอาอะไรมาคุ้มเอ้ยผมอยากลองเปิดนี้สัก10แพ็ครวดอ่ะแพ็คโกอ่ะถ้าเกิด 3,000 ไลค์ผม10แพ็ครวดนะถึงปุ๊บมาเลย10แพ็ครวดอยากลองนะการ์ดออของแพ็คประจำเดือนเนี่ยมันชอบดีนะครับมีแพ็คมินิด้วยป่ะแม่งเอาให้หมดอ่ะแพ็ค11เดือน11อันนี้ซื้อได้แพ็คเดียวอ่ะ200แพ็คถูกให้แพ็คเดียวแบบนี้ เฮ้ยแต่มันมีอันนี้ด้วยว่ะ TCSC อันเนี้ยและการ์ด ก็ปีค่อนข้างเก่านะไม่มีปีใหม่นะ106ก็น่าจะได้ประมาณตัวละ600,000คิดว่า ของหลังสเปน ได้ 1.2 ล้านว่ะเฮ้ยเกินล้านอยู่ ลองทดสอบอันนี้ซะหน่อยแล้วกันนะครับที่เราเปิดได้บูโน่กีมาไลไปเล่นอันนี้ด้วยดีกว่ารายันแชกรี
บรูโน่ กิมาไรส์ คริสเตียโน โรนัลโด
บอลในกรอบเขตโทษลูกนี้ได้ยิง
โรนัลโดคุ้มราคาจริงๆตัวนี้
โรนัลโดทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับถือให้ได้ในช่วงเวลาที่เหลือ
ถึงเวลาต้องรีบยกระดับ
โอ้โหยิงลูกนี้
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำราจริงๆครับ เป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
ดูดิโรนัลโดไอ้เหี้ยแต่อ้อมแล้ววิ่งอ้อมไปเอา
พยายามเชื่อมบอลไปจนถึงโรนัล พยายามเชื่อมบอลไปจนถึงโรนัลโดลูกนี้โอกาสมาถึงแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ชั้นใน